สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Grace Journey พื้นที่ของหัวใจ เส้นทางแห่งจิตวิญญาณ และบทสนทนาที่จะช่วยให้คุณเข้าใกล้ความรักที่แท้จริงมากขึ้นทุกวัน ขอต้อนรับกลับสู่ Grace Journey นะคะ ก็หายไปนานเกินเดือนนะคะขอบคุณทุกคนที่รอคอยนะคะ ตอนนี้เกรซกลับมาแล้ว พร้อมพลังใหม่ ต้องบอกว่าการหายตัวไปในครั้งนี้ ไม่ใช่เพราะเกรซหยุดเดินทาง แต่เพราะเกรซกำลังลงมือสร้างเส้นทางใหม่ ที่เกิดจากการบ่มเพาะด้วยหัวใจ พลังงานความรักและบททดสอบที่ลึกที่สุดในชีวิตที่เคยผ่านมันมาวันนี้เกรซจะขอพาทุกคนมารู้จักกับโปรเจกต์ที่ชื่อเชวาโอม โปรเจกต์นี้ที่เกิดจากการ manifest ด้วยพลังแห่งความรักและความไว้วางใจ และนี่จะเรียกได้ว่าเป็น Twin Flame Project ก็ได้ เพราะเราใช้พลังงาน Twin Flame ของเราเองในการ manifestation โปรเจกต์นี้เกรซร่วมสร้างกับคู่รักที่มีพลังงาน Twin Flame คู่หนึ่งนะคะ เขาเป็นคู่รัก Twin Flame อย่างแท้จริง เป็นคู่รักอันศักดิ์สิทธิ์นะคะ เป็น อ่า Divine Counterpart ในการที่เกรซได้เข้าไปคลุกคลี ได้ไปรู้จัก ได้เข้าไปร่วมงาน ทำโปรเจกต์กับเขาทั้งคู่เนี่ย เราเห็นได้เลยว่าคนรักคู่รักที่มีพลังงานอันศักดิ์สิทธิ์นั้น เขาอยู่กันยังไง เขาใช้ชีวิตยังไง เขามีความรักกันยังไง มันทำให้เราเห็นได้ชัดเจนว่ามันแตกต่างจริงๆ แตกต่างกับสิ่งที่เราเคยพบเจอ เคยมีประสบการณ์มาก่อน หรือกับใครหลายๆคนที่เราเคยเห็นมา เคยได้รู้จักมาในชีวิตของเรานะคะคู่ที่มีพลังงานอันศักดิ์สิทธิ์เนี่ย ทุกอย่างมันจะราบรื่น ทุกอย่างมันจะมีแต่ความสนุกสนาน มีแต่พลังงานที่สดใสเหมือนเด็ก เขาเล่นกันเหมือนเด็ก เขาไม่มีอีโก้ต่อกันนะคะ มันมีความสุขมาก เกรซอยู่ที่นี่ เกรซมีความสุขทุกวัน มีแต่เสียงหัวเราะทุกวันจริงๆ แล้วเราก็มาพูดถึงโปรเจกต์ของเราบ้าง โปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ของพี่น้ำกับเกรซนะคะ และสิ่งที่พวกเรากำลังสร้างขึ้นนั้นไม่ใช่แค่สถานที่ แต่มันคือสนามพลังงานสำหรับการปลุก ระดับจิตวิญญาณนะคะ และการเดินทางที่ลึกซึ้งที่สุดในชีวิตของพวกเรา เราจะนำมาเปิดเป็นเวิร์กช็อปต่างๆนะคะ ยังไงตอนนี้ก็ขออนุญาต ถือโอกาสนี้โปรโมทสถานที่เชวาโอมของพวกเราเลยละกัน พื้นที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ จะเป็นพื้นที่ที่เปิดรับทุกคน ไม่ว่าจะเป็นครูผู้สอน healer นักบำบัด ต่างๆ ผู้นำจิตวิญญาณต่างๆ ครูบาอาจารย์ทุกท่าน หรือ อา องค์กรต่างๆ ที่ต้องการพื้นที่สำหรับการเรียนรู้การสัมมนา Co-working Space การพบปะสังสรรค์กันนะคะ เรายินดีต้อนรับทุกท่านเลย หากคุณเป็นครูผู้นำ ด้านการเรียนรู้ต่างๆ เป็น healer เป็นนักบำบัดนะคะ ที่กำลังมองหาสถานที่ที่มีพลังงานสูง สงบ ศักดิ์สิทธิ์ และเปี่ยมไปด้วยความตั้งใจอันบริสุทธิ์ของพวกเรา เพื่อจัดคอร์ส เวิร์กช็อป หรือกิจกรรมการตื่นรู้ กิจกรรมการเยียวยาตัวตน กิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งใดก็ได้ที่คุณสรรสร้างขึ้นมานะคะ เชวาโอมคือสถานที่สำหรับคุณ สถานที่นี้ตั้งอยู่บนพื้นที่กว่าสี่ไร่ในธรรมชาติใจกลางเลย ที่สงบมากนะคะ ในจังหวัดนนทบุรีนี่เอง คุณไม่ต้องเดินทางไกลไปถึงต่างจังหวัดนะคะ มาที่นี่คุณจะได้ครบทุกอย่างไม่ว่าจะเป็น ธาตุทั้งห้านะคะ ดินน้ำลมไฟอากาศ ครบมากที่นี่บรรยากาศดีมาก รับรองว่าเมื่อคุณได้มาเยี่ยมเยือนแล้ว คุณจะมีแต่ความสุข มีแต่ความสงบสบายใจนะคะ เชวาโอมจะเป็นพื้นที่ที่คุณสามารถปล่อยความสร้างสรรค์ และความเชื่อมั่นของคุณออกมาได้อย่างอิสระและปลอดภัยนะคะ เพราะที่นี่ private มาก เป็นส่วนตัวมาก และคุณสามารถติดต่อเกรซเพื่อคุยรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ถึงเกรซจะเงียบหายไปแต่เกรซก็ยังมีการอัปเดตให้เพื่อนๆเห็นเป็นระยะระยะนะคะ เกี่ยวกับโปรเจกต์ที่เกรซกำลังลุยบุกเบิกกันอยู่ และก็ ขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ที่ถามไถ่ ขอบคุณทุกคนที่รอเกรซเสมอ และนี่คือเพียงจุดเริ่มต้นของ Grace Journey ใน chapter ใหม่ ในบทบาทใหม่ โปรดติดตามกิจกรรมเปิดตัวเร็วๆนี้นะคะ และหากคุณรู้สึกว่าหัวใจของคุณน่ะสั่นสะเทือนกับสิ่งที่ได้ยินในวันนี้ คุณรู้สึกตื่นเต้นและยินดีไปกับพวกเราเนี่ย บางทีพลังงานของคุณอาจจะกำลังเรียกให้มารวมตัวกันในเส้นทางนี้กับพวกเราก็ได้ แล้วก็อย่าลืมติดตาม Grace ด้วยนะคะ กับเชวาโอมนะคะ Twin Flame Project ของพวกเรา ต่อไปเราจะพูดถึงพอดแคสต์สำหรับวันนี้ที่เกรซติดค้างแบบนานแสนนานมาก เคยจะหยิบยกมาพูดหลายครั้งหลายรอบมาก แต่ก็ ติดภารกิจนะคะ ส่วนตัวแล้วก็ภารกิจเชวาโอมก็เลยยังไม่ได้ทำพอดแคสต์เกี่ยวกับเรื่องนี้สักที วันนี้ทำตามสัญญา ทำตามสัจจะที่เคยให้ไว้แล้วนะคะ แล้ววันนี้เราจะมาเปิดประเด็นกันว่าอาการผีเสื้อในท้อง ที่เคยฟังดูโรแมนติกนั้นน่ะ จริงๆแล้ว เป็นเคมีที่ คนสองคนนั้นรู้สึกคลิกกันจริงๆ หรือเป็นเพียงเสียงร้องขอความรักจากบาดแผลในใจที่ยังไม่เคย ถูกเยียวยา วันนี้เกรซจะพาคุณไปสังเกตความรู้สึกเล็กๆที่มักจะถูกเข้าใจผิดว่านั่นคือความรัก เรามาถอดรหัสพลังของ trauma bonding กันนะคะ และเข้าใจความจริงของพลังงานทวินเฟลมที่สะท้อน ด้านมืดหรือเงาภายในตัวเราอย่างลึกซึ้ง และในท้ายที่สุด เกรซจะชวนคุณตั้งคำถามกับตัวเอง เพื่อเปลี่ยน อาการผีเสื้อในท้องเนี่ยให้กลายเป็นปีกแห่งอิสรภาพ ที่พาคุณบินออกไปสู่วงจรของความรักที่แท้จริง และเป็นความรักที่ไม่ซ้ำรอยเดิม อ่ะอาการผีเสื้อในท้องหรือจริงๆแล้วเป็นสัญญาณจากบาดแผลในใจกันแน่ เราทุกคนคงเคยได้ยินคำว่า รู้สึกเหมือนมีผีเสื้อบินในท้องเลยอะตอนอยู่ใกล้เขาเคยมีไหมอาการที่มันวาบหวิวในท้องน้อย ใต้สะดือของเราน่ะ ช่วงนั้นน่ะมันมันมันรู้สึกแบบหวิวหวงเหวงมันว้าว เกรซเชื่อว่าทุกคนต้องเคยเป็น เคยผ่านอาการนั้นมาแล้วทุกคน มันฟังดูโรแมนติกใช่ไหมคะ มันเป็นคำพูดที่ใช้บ่อยเวลาที่เรารู้สึกว่าเราตกหลุมรักหรือรู้สึกว่า เคมีตรงกันกับใครบางคน แต่เดี๋ยวก่อน มันใช่เคมีหรือมันคือความกลัวแบบแนบแน่น ที่ปลอมตัวมาในรูปของความตื่นเต้นกันแน่ ลองจินตนาการแบบนี้นะคะ เกสจะยกตัวอย่างให้ฟัง อ่ะ ตัวอย่างนี้นะคะ อย่างเช่น คุณกำลังนั่งดื่มกาแฟ อยู่ในคาเฟ่เดิมที่คุ้นเคย อยู่ดีๆ ก็มีคนเปิดประตูเข้ามา กริ๊ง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  เดินมาตุบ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  และพอคุณเงยหน้าขึ้นมา คุณเห็นหน้าเขา คุณเห็นบ่าเขา คุณเห็นการแต่งตัวของเขา คุณเห็นลักษณะท่าทางของเขา คุณเกิดอาการหัวใจเต้นแรง มือเย็น ลมหายใจหายแวบไปเลยหนึ่งจังหวะ รู้สึกว่า อุ๊ย มัน มันเกิดอาการที่เหมือนกับว่า เขาดูเหมือนคนที่คุณฝันถึงตลอดชีวิตเลยอะ ไม่ว่าจะเป็นบุคลิกหน้าตาท่าทางพลังงานของเขาหรืออะไรของเขา แต่ความรู้สึกแบบนั้นน่ะ มันไม่ใช่แค่รู้สึกดี มันคือความตื่นเต้นเจือปนกับความกลัว และนั่นแหละ คือจุดเริ่มต้นของคำว่า ผีเสื้อในท้อง คุณเคยไหม เมื่อรู้สึกแบบนั้นแล้ว คุณก็จะจัดแจงท่าทางท่านั่งของคุณหรือยืดตัวขึ้นมาเพื่อให้โดดเด่นในกลุ่มเพื่อนของคุณ หรือถ้าคุณนั่งคนเดียวคุณก็จะเผลอเอามือของคุณลูบที่ใบหน้าของตัวเอง ลูบที่ผม เอาผมทัดหู โดยควบคุมตัวเองไม่ได้ อาการเหล่านี้มาหมดในลักษณะท่าทางของคุณถ้าคุณได้สังเกตตัวเองนะคะ บางทีถ้าคุณลองจับจับลักษณะอาการตัวเอง คุณอาจจะเผลอหันหน้าเอียงตัวหรือพ้อยเท้าไปทางเขา เปลี่ยนท่าทางปฏิกิริยาของคุณท่านั่งของคุณทันที ในหัวคุณอาจจะคิดว่า ฉันดูดีหรือยังนะ เขาจะมองที่ฉันไหมนะ แบบเนี้ยเคยเป็นใช่ไหม เออ นั่นแหละ อาการนี้คือการเริ่มต้นเลย ผีเสื้อในท้องหรือเสียงร้องจากอดีต มันก็กำลังเกิดขึ้นในตัวของคุณ ในพลังงานของคุณ อาการที่หลายคนเข้าใจว่าเคมีตรงกัน จริงๆแล้วอาจเป็นผลมาจาก trauma bonding หรือการดึงดูดจากแผลเก่าในใจ บาดแผลเก่าหรือ unhealed trauma นะคะ บาดแผลที่ยังไม่ได้รับการเยียวยาเหล่านี้ อาจมาจากความสัมพันธ์ในวัยเด็กที่ไม่มีความมั่นคง การรู้สึกว่าตัวเองต้องแย่งความรัก ต้องเป็นที่รัก การรู้สึกว่าต้องพิสูจน์คุณค่าเพื่อให้ได้ความรักนั้นมา เพื่อให้เป็นที่สนใจ การที่ เราไม่เคยได้รับการยอมรับจากคนสำคัญ เมื่อเราโตขึ้น ร่างกายของเราจดจำ ความรักที่เคยเจ็บปวดเหล่านี้ และพอเราเจอใครบางคนที่ มันทำให้เรารู้สึกว่าสะกิดแผลเดิมนั้นน่ะ แผลที่ยังไม่ได้เปิดออกมา เยียวยา ล้างแผล ทำความสะอาดมัน หัวใจก็เริ่มเต้นแรง มือก็เย็นขาก็สั่นผีเสื้อบินในท้องพึบพับพึบพับพึบพับ และร่างกายก็ตีความไปว่า นี่ไง นี่ไง นี่แหละ คือคนแบบ นี้แหละ ที่เคยทำให้เราเจ็บ เขากลับมาแล้ว นั่นคือจิตใต้สำนึกกำลังบอกเรา ผ่านทางภาษากายเหล่านั้น แต่มันหลอกเราด้วยความรู้สึกที่คล้ายกับความรัก ความถูกตาต้องใจ เขาเหมือนแฟนเก่าเราเลย เขาเหมือนคนในฝันเราเลย เขาเป็นอย่างนั้น เขาเป็นอย่างนี้ อ่ะ แล้วก็จะยกตัวอย่างสนุกสนุกเอาเป็นตัวละครด้วยแล้วกันเนาะ มีตัวละครขึ้นมาด้วย ตัวละครนี้ชื่อ น้องน้ำตาลแล้วกัน น้ำตาลกับแฟนที่ชอบหายตัว น้องน้ำตาลเนี่ยมีประสบการณ์กับแฟนคนหนึ่งที่ชอบหายเงียบไปอยู่ดีๆก็ ghosting เธอไปหลายวัน มามาไปไปผุบผุบโผล่โผล่เหมือนผีนะคะ แบบ เดี๋ยวก็มาหลอกหลอน อ่า มาทีหายไปสองอาทิตย์ กลับมาทีหายไปอีกสองอาทิตย์ แต่ทุกครั้งที่เขากลับมา เธอจะรู้สึกว่าหัวใจเต้นแรงมาก เหมือนมีผีเสื้อโบยบินอยู่เต็มท้อง เธอบอกกับเพื่อนเธอว่า ไม่รู้ทำไมอ่ะ แค่เห็นชื่อเขาเด้งขึ้นมาในไลน์ใจมันฟูเลยอ่ะ มัน มันทำให้เธอ มันทำให้เธอรู้สึกดีมาก แค่นั้นเธอก็ยิ้มได้ แค่นั้นเธอก็สดชื่นสดใสมีพลังไปทั้งวัน และเมื่อเขาหายไป เขา ghosting เธออีก เขากลายเป็นผีหลอกเธออีก เธอก็ห่อเหี่ยว ไม่มีเรี่ยวแรง นั่งรอข้อความ จริงๆแล้วนั่นไม่ใช่ความรัก มันคืออาการ ผูกพันกับแผลในใจ คือ trauma response นะคะ น้องน้ำตาลเคยเติบโตมากับ พ่อ คุณพ่อที่ไม่แน่นอน พ่ออาจจะมาเยี่ยมหา เธอบ้าง หายไปบ้าง ไม่ได้อยู่ด้วยกันกับคุณแม่บ้าง มีครอบครัวใหม่บ้าง พอเจอกับใครสักคนที่มีพฤติกรรมคล้ายกันกับคุณพ่อของเธอเนี่ย ร่างกายของเราและจิตใต้สำนึกของเรามันรู้ก่อนจิตสำนึกของเราซะอีก มันเลยเข้าใจได้ว่าแบบนี้แหละคือความรัก จิตใต้สำนึกสั่งการ มนุษย์ทุกคนประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเราที่เราไม่สามารถควบคุมและไม่สามารถเข้าใจได้ว่าทำไม จนกว่าเราจะเริ่มเปิดใจและทำงาน ขั้นลึก เข้าใจจิตใต้สำนึกของตัวเองจริงๆแล้วเราจะแยกแยะได้ว่าอะไรคือจิตใต้สำนึก อะไรคือจิตสำนึก อาการแบบนี้มันมาจากไหน ต้นตอมันคืออะไร นะคะ และความจริงของ ทวินเฟลมล่ะ พลังงานทวินเฟลมกับผีเสื้อในท้อง หลายคู่ที่เจอทวินเฟลมเนี่ย ก็เคยมีประสบการณ์แบบนี้ แน่นอนถึงคุณจะพลังงานสูงขนาดไหน โอเค การที่เรามาเป็นคนที่อยู่ในเส้นทางทวินเฟลมเนี่ย เราปรับระดับพลังงานสูง สูง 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 สูงมาแล้วใช่ไหมคะ อาจจะมีการเยียวยามาแล้วบ้าง อาจจะมีการ เข้าถึงตัวตนภายในมาแล้วบ้าง เมื่อเราเจอคนที่มาสะท้อนเราที่เราขณะที่เรายังอยู่บนเส้นทางทวินเฟลมเนี่ย ก็เคยเจอเหตุการณ์ผีเสื้อในท้องนี่เหมือนกัน มันอาจจะรุนแรงกว่าคนปกติเลยด้วยซ้ำ เพราะอะไร เพราะเมื่อเราเริ่มเคลียร์พลังงานแล้ว เริ่มเข้าใจตัวเอง เริ่ม พลังงานปรับระดับสูงขึ้น แต่เรายัง balance มันไม่ได้เนี่ย มันจะมีอาการที่เหมือนกับว่า เรารัก รักได้อีกครั้งแบบเต็มที่เต็มใจโหยหาแรงดึงดูดมหาศาลเมื่อเจอกันแล้วเนี่ยมันเหมือนกับว่าแม่เหล็กสองขั้วที่วิ่งเข้าหาแบบชนกัน แกะกันไม่ออกเลย บางคนบอกว่าหายใจไม่ออกหน้ามืดน้ำตาไหลประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ เมื่อสภาวะที่ self awareness ของเรามันเริ่มทำงานความรักรักมากรักมากหลงมากรักแท้รักจริงรักหมดใจรักได้ทุกอย่างรักไร้เงื่อนไขที่เราเข้าใจไปเองว่านั่นคือรักไร้เงื่อนไขนั่นคือการจดจำได้ของจิตวิญญาณของเรา จิตใต้สำนึกของเราก็เป็นส่วนหนึ่งของจิตวิญญาณของเราเหมือนกัน ดังนั้นในการจำได้ของจิตวิญญาณนั้น ก็คือ memory ที่จิตใต้สำนึกของเรามันกำลังเริ่มทำงานนั่นเอง จนกว่าเราจะเคลียร์มันออกไป และเราเข้าใจว่า อาการเหล่านั้นเกิดจาก shadow หรือเกิดจาก ด้านที่มันสว่างเบาสงบมั่นคง นะคะ อาการเหล่านั้นไม่ได้แปลว่าเคมีตรงกันเสมอไปนะ แต่มันอาจจะเป็นเพราะ คนที่อยู่บนเส้นทางทวินเฟลมมีพลังงานตรงกับพลังงานเงาของอีกฝ่ายนั่นเอง เขาคือกระจกเงาที่สะท้อนบาดแผลที่ลึกที่สุดในตัวเราดังนั้น อาการยึดติดยึดโยงดึงดูดมันจึงมหาศาลมากที่สุด เขาอาจจะมี ปม ทรามาเดียวกับเราก็เป็นไปได้ นะคะ และจิตใต้สำนึก มันจึงดึงดูดกันนั่นเอง และเพราะแบบนั้นเขาจึงสามารถกระตุ้นความรู้สึกบางอย่างที่เราคิดว่า นั่นคือความรักแต่จริงๆแล้วคือความหวาดกลัว ความคุ้นชิน และการโหยหาการยอมรับ ใช่หรือไม่ แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าผีเสื้อในท้องนี้มาจากอะไร ลองถามตัวเองด้วยคำถามเหล่านี้นะคะ ข้อหนึ่ง ฉันรู้สึกผ่อนคลายเวลาอยู่กับเขา หรือรู้สึกว่า ฉันต้องพยายามเป็นใครสักคนที่ทำให้เขา พอใจ ข้อสอง ฉันสามารถเป็นตัวของตัวเองได้จริงๆหรือเปล่า และตัวตนของคุณเป็นยังไง ข้อสาม เขาทำให้ฉันเติบโตหรือกลับไปเป็นเวอร์ชั่นที่อ่อนแอกว่าเดิม ข้อสี่ เขาทำให้ฉันรู้สึกพิเศษ หรือทำให้ฉันรู้สึกไม่มั่นคง ถ้า คำตอบคือข้อหลังบ่อยๆ คุณอาจไม่ได้ตกหลุมรักเขา แต่ ตกหลุมของบาดแผลเก่าในใจที่ยังไม่ได้รับการเยียวยา มันเป็นหลุมกับดัก ที่แยบยลนั่นเอง เพื่อให้คุณกลับเข้าไปเปิดมัน แล้วก็เข้าไปดูมัน แล้วก็เยียวยามัน และ บทสรุปนะคะ บางครั้ง ความรู้สึกที่เหมือนความรักก็ไม่ใช่ความรักเสมอไป มันคือสัญญาณให้เราหยุดและหันกลับมาเยียวยาส่วนลึกในใจตัวเอง แทนที่จะถามว่า เขาใช่คนนั้นหรือเปล่านะ ลองถามตัวเองว่า แผลไหนในใจฉัน ที่ยังไม่เคยได้รับความรักเลย เมื่อเราเริ่มเข้าใจแบบนี้ อาการผีเสื้อในท้องก็จะกลายเป็นปีกแห่งอิสรภาพ ที่พาเราบินออกจากวังวนของความเจ็บปวด ไปสู่ความรักที่แท้จริง ความรักที่แท้จริงนั้น เมื่อเราได้เจอกับคนนั้นแล้ว มันไม่มีอาการหวาดกลัวที่จะเสียเขาไปเลย ถึงเขาจะไม่ตอบข้อความเป็นวัน เราก็อยู่ได้สบาย เราไม่ได้เฝ้ารอการติดต่อของเขา เรารู้สึกว่าเราไม่ได้ห่วงหาหวงแหนเขา นั่นคือความรักที่แท้จริง เราไม่รู้สึกว่าเราต้องพิสูจน์หรือเป็นใครสักคนเพื่อให้เขายอมรับ และอยากให้ทุกคนได้จำไว้นะคะ บางครั้งหัวใจเต้นแรงไม่ได้แปลว่าใช่ แต่อาจกำลังชวนให้เราหยุดฟังหัวใจตัวเองให้ลึกขึ้นอีกนิด แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าบนเส้นทางแห่งการตื่นรู้ในช่อง Grace Journey นะคะ หากคุณชอบตอนนี้พอดแคสต์นี้อย่าลืมกดติดตาม Grace Journey และแชร์ให้กับคนที่คุณรักนะคะ เพื่อนของคุณที่ปรึกษาคุณเนี่ย เธอฉันรู้สึกว่าฉันมีผีเสื้อในท้องทุกครั้งเลย ส่งคลิปนี้ไปให้เขาเลยค่ะ เพื่อที่จะให้เขาตรวจสอบตัวเองว่ารู้สึกแบบนี้อยู่หรือเปล่า พลังของความรัก เริ่มต้นจากการสนับสนุนให้เข้าไปค้นพบตัวเองนะคะ เริ่มต้นจากความเข้าใจ เริ่มต้นจากการมองเห็นตัวตนอย่างแท้จริง และปิดท้ายนี้ก็คือ เกรซ ขอฝากโปรเจกต์เชวาโอมของ เกรซ ด้วยนะคะ สำหรับผู้นำด้านเยียวยา ครูผู้สอนหรือผู้จัดเวิร์กช็อปทางจิตวิญญาณ หรือจะเป็นการเรียนการสอนการสัมมนาต่างๆก็ได้ ที่กำลังมองหาสถานที่ที่มีพลังงานสูง อย่าลืมนะคะ สามารถติดต่อ Grace มาได้เลยนะคะ ที่ ไลน์ หรือ ไอ จี Grace Journey ได้เลยค่ะ หากสนใจเข้าร่วมงานหรือเยี่ยมชมสถานที่ติดต่อมาได้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ วันนี้ดีใจที่ได้กลับมาทำพอดแคสต์ให้ทุกคนอีกครั้งหนึ่งคิดถึงทุกคนมากจริงๆนะคะ แล้วก็พบกันใหม่ในพอดแคสต์ต่อไป ด้วยรัก